เมื่อคืนนี้มีเรื่องด่วนเรื่องช็อกเกิดขึ้นอีกแล้ว โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ของเรา หรือว่า 4 จังหวัดภาคอีสานครับ ตอนนี้เขมรก็ยังไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งล่าสุดมีรายงานออกมาครับ ตรวจพบกับดักมรณะ เป็นลูกระเบิดปืนครกที่ถูกดัดแปลงใกล้แนวชายแดน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดักโจมตีทหารไทยเรา โดยก็เป็นรายงานจากความมั่นคงของไทยเรานะครับ ที่ได้ตรวจพบฝ่ายกัมพูชาเนี่ยทำการละเมิด MOU อีกครั้งหนึ่ง โดยทหารไทยเราก็ได้ตรวจพบลูกกระสุนปืนคอในพื้นที่ลวดหนามฝ่ายเรานะครับ บริเวณทิศใต้ของฐานจุ๊บอังกุย ซึ่งห่างจากแนวลวดหนามเนี่ยประมาณระยะ 5 เมตร แล้วจากการเข้าตรวจสอบครับ ก็พบว่าเป็นการเอากระสุนลูกปืนคอเนี่ยที่ยังไม่มีการระเบิดนะ มาทำเป็นกับดักโดยใช้ลวดสะดุดมาประกอบ ซึ่งจงใจทำร้ายทหารไทยเราเลยครับ กับการกระทำแบบนี้ เพราะแนวลวดหนามนั้นเนี่ยฝ่ายไทยเราเป็นคนวางห่างเพียงแค่ระยะ 5 เมตรเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยทางกองทัพก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเขมรเองได้มีการลักลอบฝ่าลวดหนามของไทยเราเนี่ยเข้ามา แต่ว่าถูกทหารไทยเราตรวจพบและก็ได้หลบหนีไป โดยช่วงนั้นก็ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นนะครับ เขมรก็มีการฝ่าลวดหนามเข้ามาซึ่งเป็นหน่วย BHQ ยังมีรายงานออกมาชัดเจนว่าตรวจพบฝ่ายเขมรเนี่ยส่งกองกำลัง BHQ จำนวน 4-7 นายครับ และก็จะมีจำนวน 2 นายจัดที่ตั้งตรวจการ โดยมีการกางผ้าใบสีฟ้าบริเวณด่านหน้าลวดหนามของไทยเรา ซึ่งพฤติกรรมเนี่ยก็มีการถางหญ้ารอบๆผ้าใบสีฟ้าครับ แล้วก็มีการถ่ายคลิปฝ่ายเราด้วย การแต่งกายเพิ่มเติมครับ มีการใส่หน้ากากกันแก๊สนะ และก็มีจุดประสงค์แอบแฝงขณะถ่ายคลิปด้วย ก็เหมือนเป็นการใส่ร้ายเราว่าเรามีการใช้แก๊สอะไรอย่างนี้ แต่สิ่งที่มันรับไม่ได้ที่สุดเนี่ยคือการวางกับดักเป็นเหมือนเขมรแดงเก่าที่วางกับดัก แล้วผมเชื่อว่าการปะทะรอบนี้เนี่ยไทยเราจะเจองานหนักมากนะครับ ถ้าเกิดมีรอบ 2 ขึ้นมานะ เพราะเหมือนเขมรมันตั้งใจวางกับดักไว้หมดเลย เพื่อที่จะไม่ให้เราเข้าตี แล้วกับดักแต่ละอย่างเนี่ยมันคิดค้นมันสร้างกันมาอย่างการเอาลูกกระสุนปืนคอมาทำให้กับดักแบบนี้เนี่ยมันอันตรายมากๆนะครับ แล้วมันก็อาจจะเป็นงานยากจริงๆ ถ้าเกิดมีการปะทะรอบ 2 ขึ้นมา ซึ่งช่วงนี้เหมือนฮุนเซนจะปรับโครงสร้างกองทัพใหญ่เลยครับ ด้วยการส่งกองกำลัง BHQ เนี่ยมาช่วยด่านหน้ามากขึ้น แต่ว่าทางฝั่งไทยเราครับ ในสถานการณ์ปราสาทตาควายนั้นอัปเดตออกมาแล้วนะครับ ก็ที่บริเวณช่องเหวใกล้กับปราสาทตาควายมีการซ้อมยิงปืนของทหารไทยเราในห้วงเวลาของเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นเสียงดังสนั่นป่า และก็เหมือนเป็นการขู่เขมรด้วยครับว่าถ้าเกิดข้ามเข้ามาข้ามรั้วเข้ามาเนี่ยเจอดีอย่างแน่นอน ช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา พี่น้องชาวไทยในพื้นที่ก็น่าจะได้ยินเสียงกัน ซึ่งไม่ใช่แค่เราที่ซ้อม เขมรเองก็ซ้อมยิงปืน ในอีกด้านหนึ่งครับ กลุ่มเทเลแกรมของเขมรที่อ้างว่าเป็นทหารกัมพูชาเอง ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพการขนกระสุนปืนใหญ่ กระสุนปืนครก และก็อาวุธหนักเนี่ยไปยังแนวชายแดน ทำให้ฝ่ายไทยของเราเนี่ยก็ยังต้องเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการข่าวกรองที่ยืนยันความเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยล่าสุดก็มีการประกาศปิดด่านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วทุกวันเพื่อสกัดเส้นทาง และก็กดดันบ่อนปอยเปตซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของกัมพูชาเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้ไปกับทางฝั่งของเขมรนะครับ เป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ แต่ในพื้นที่แนวชายแดนภาคที่ 2 เนี่ยมันก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างหนักหน่วงนะครับ เพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกเลยครับเขมรถึงแม้ว่า เขาจะยังไม่รุกคืบโจมตีไทยเราก็ตาม แต่ว่าการวางทุ่นระเบิด การวางกับดักชนิดนี้เนี่ย ผมว่ามันอาจจะมีเยอะมากๆในป่าก็ได้ เนื่องด้วยฮุนเซนเนี่ยเอาทุกอย่างเอาทุกทางที่จะชนะไทยเรา รายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับ กับการเก็บกู้ซากจรวด BM-21 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีการตรวจพบอีกแล้วจากหน่วย EOD ของไทยเราครับ เป็นลักษณะเหมือนลูกจรวด BM-21 ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย จังหวัดศรีสะเกษ โดยจากการตรวจสอบครับ ก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นลูกจรวด BM-21 ขนาด 122 มิลลิเมตร โดยส่วนที่เป็นหัวระเบิดนั้นแตกออกไปแล้วนะครับ หลังจากการตรวจสอบเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงชิ้นส่วนดังกล่าวเนี่ยไปพิสูจน์ทราบเพิ่มเติม คือเจอเยอะมากนะครับ ห่างจากจุดที่พบ BM-21 เนี่ยเพียง 100 เมตร ก็ได้พบหลุมระเบิดขนาดความกว้าง 1.2 เมตร อยู่บริเวณใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ก็เลยใช้เครื่องตรวจหา และก็ยังพบลูกจรวด BM-21 อีกหนึ่งลูก ซึ่งลึกลงไปจากผิวดินประมาณ 1 เมตรด้วยกัน แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดการระเบิดไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการพบจรวด BM-21 ของเขมรลูกแรกนะ ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย จุดที่พบเนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะครับ โดยปกติแล้วจรวด BM-21 จะมีรัศมีการยิงประมาณ 20 กิโล แล้วเป็นการยิงแบบหวังผลระยะไกลนะครับ แต่การพบจุดนี้เนี่ยในระยะที่ใกล้ชายแดนมาก ซึ่งผิดปกติ แล้วก็มีการคาดการณ์กันนะ ว่าเขมรอาจจะตั้งปืนผิดก็ได้ ในการยิงแบบนี้เข้ามานะครับ คือระยะการยิงจากชายแดนเนี่ยแน่นอนว่าเขมรก็จะวางกำลังไม่ถึง 3-4 กิโล แล้วจะมายิงหรือมายิงเพียงแค่ 3-4 กิโลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปรับการยิงแบบนั้น นอกจากยิงมาไกลจริงๆ เพราะระยะการยิงมันอยู่ที่ 20 กิโลเมตรเป็นอย่างต่ำสำหรับจรวด BM-21 ของเขมรเอง สงสัยก็น่าจะตั้งลำผิดไปแล้วนะครับ คือยังไม่ชินเท่าไหร่ ก็ไม่แปลกเลยที่จะไปยิงใส่ศาลาต่างๆ นานาอย่างช่องอานม้าเนี่ย เขมรก็เป็นฝ่ายยิงถล่มของตัวเอง แล้วมาโทษไทยเรานะครับ เอาละ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับ มาพูดถึงเขมรกันบ้างที่มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างกองทัพ ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับ ผมก็ได้รายงานไปแล้วว่าพลเอกสไลดึกเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในพื้นที่ปราสาทพระวิหารและก็ช่องบก ได้เสียชีวิตจากการบาดเจ็บสาหัสหลังการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราในวันสุดท้ายของการสู้รบ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาก็มีการปกปิดข่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะป้องกันทหารนั้นเสียขวัญในการปะทะครั้งนี้ และก็มีการจัดงานศพของพลโทสไลดึกเนี่ยแบบลับๆด้วยนะครับ โดยไม่ได้มีฮุนเซน ไม่ได้มีฮุนมาเน็ตเข้าร่วมแต่อย่างใด แต่ว่ามีเพียงนายฮุนมานาครับลูกชายคนเล็กไปแทน ซึ่งเรื่องนี้กลาโหมของเขมรก็ยืนยันว่าข่าวปลอมไม่เป็นความจริง แต่ไทยเราเนี่ยยืนยันว่า 100% ยังไงก็เป็นความจริง แล้วล่าสุดก็ยังมีรายงานออกมาเช่นเดียวกันครับว่าฮุนเซนนั้นมีการปรับโครงสร้างกองทัพ โดยมอบหมายให้พลเอกฮินบุญเฮียง ผู้บัญชาการกองกำลัง BHQ ครับ และก็องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยมาควบคุมชายแดนแทน พร้อมกับใช้กองกำลังเมืองมารุกคืบในป่า ซึ่งมีทั้งโดรนลาดตระเวนครับ และก็วางทุ่นระเบิดเพื่อขัดขวางทหารไทยเรา และนอกจากนี้ครับยังมีการระบุว่าการเจรจาถอนกำลังที่ช่องบกนั้นพลเอกสไลดึกเองทำให้กัมพูชาถูกหลอกโดยฝ่ายไทยเรา จนฮุนเซนนั้นต้องปรับเปลี่ยนผู้บัญชาการชายแดน และก็ เพิ่มกำลังพลเพื่อเตรียมพร้อมสู้ต่อไป นี่เป็นรายงานจากทางฝั่งเขมรนะครับ ที่ออกมารายงานว่าฮุนเซนมีการปรับโครงสร้างกองทัพ ก็ไม่แปลกใจเลยที่เราจะเห็นทหาร BHQ เนี่ยเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะผู้บัญชาการของเขานำทัพเองเลย งานนี้ผมคิดว่าฮุนเซนคงไม่ยอมง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดยอมเขาไม่เติมกำลังแบบนี้แน่นอน แล้วประกอบกับมีการระดมอาวุธมาแบบต่างๆ นานานะครับ ทั้งกระสุน ทั้งปืนใหญ่ ทั้งรถถัง โดยเฉพาะหน่วย BHQ เนี่ย ผมคิดว่าการรบในป่าแบบนี้เนี่ย โดรนอาจจะต้องใช้เยอะกับรอบที่ 2 แต่ในเรื่องของเวทีทางการทูตเวทีนานาชาติเนี่ย ล่าสุดครับ ฮุนมาเน็ตตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ออกมาเรียกร้องให้จีนนั้นสนับสนุนให้ไทยและก็กัมพูชา งดเว้นการใช้กำลังในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีพลเรือนอาศัยอยู่ เป็นการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จจริงๆนะครับ แล้วจีนเองเนี่ยก็ได้มีการแสดงจุดยืนสนับสนุนข้อตกลงการหยุดยิงระหว่างไทยกับเขมรนะ แล้วก็ให้มาเลเซียเนี่ยมีบทบาทในการไกล่เกลี่ย รวมถึงจัดตั้งทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนโดยเร็วที่สุด เพื่อรักษาความสงบและก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ อันนี้เป็นสิ่งที่จีนแถลงออกมานะครับ แต่ว่าฮุนมาเน็ตถ้าเกิดพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ ฮุนเซนก็มีการเติมกำลังอย่างต่อเนื่อง แต่ผมก็รู้แหละว่าจีนเขามีหน่วยข่าวกรองอยู่แล้วนะครับ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อยู่ที่ว่าจะสนับสนุนไหมหรือว่าเป็นยังไง มาเลเซียก็รู้นะครับ เพราะว่าเขามีดาวเทียม ใครรุกก่อน ใครทำอะไรเนี่ย มาเลเซียก็น่าจะจับตารู้หมด แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรยังโกหกเวทีโลกอย่างต่อเนื่อง คือล่าสุดเนี่ยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาครับ ได้มีการออกแถลงการณ์ย้ำว่าเขมรนั้นยึดมั่นในการหยุดยิง และก็ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรนานาชาติ พร้อมกล่าวหาไทยเราด้วยว่าละเมิดข้อตกลง และก็เรียกร้องให้ไทยนั้นหยุดบิดเบือนข้อเท็จจริง โอ้โห มีการใส่ร้ายป้ายสีเราเยอะมากนะครับ แต่โฆษกกองทัพบกของไทยเราเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ก็ได้ยืนยันว่าไทยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยเปิดกว้างให้ผู้สังเกตการณ์อาเซียน และก็สื่อนั้นเข้าตรวจสอบโดยเสรี ไม่เคยปิดบังข้อมูลเลย พร้อมกับสวนกัมพูชาไปครับว่ายังคงลักลอบวางทุ่นระเบิดจนทหารไทยเราบาดเจ็บ แล้วก็ยังไม่แสดงท่าทีแก้ปัญหาทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมอยู่ แล้วก็ยังสวนไปอีกรอบนึงกับเขมรนะครับ บอกว่าบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริง ทั้งการกล่าวหาเรื่องอาวุธเคมี การอ้างว่าทุ่นระเบิดเป็นของเก่า ทั้งที่ไทยมีหลักฐานชัดเจน และที่สำคัญเลยก็คือโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน โรงพยาบาล หรือว่าระบบสาธารณูปโภค ซึ่งเราก็ชี้แจงไปกับประเด็นที่น่าห่วงก็คือบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับ ก็ปรากฏฝ่ายของเขมรนั้นสนับสนุนให้ประชาชนลุกล้ำเข้ามาอาศัยในเขตแดนประเทศไทย โดยเป็นการละเมิด MOU 43 นะครับ แม้ว่าไทยเราจะประท้วงอย่างสันติมาโดยตลอดเนี่ย กัมพูชากลับเพิกเฉยและก็ไม่แก้ไขปัญหา แล้วก็ยังย้ำว่าเขมรควรตระหนักหยุดบิดเบือนข้อเท็จจริงสักทีกับบริเวณพื้นที่ดังกล่าว แล้วยังมีการใช้ประชาชนเนี่ยออกหน้าแทนด้วยท่าทีที่แข็งกร้าว ซึ่งก็ต้องจับตากันดูว่าเขมรจะกลับมาใช้วิธีโล่มนุษย์อีกเหมือนเดิมในอดีตหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตอบโต้ของไทยครับในกระทรวงการต่างประเทศ ไม่เห็นมาลีมาน่าจะประมาณ 3 วันได้ที่หายตัวไปเลยก่อนที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีเราอีกแล้ว ที่หายไปเนี่ยก็คิดว่าจะสำนึกนะ แต่ว่าไม่สำนึกเลยกับเขมรนะครับ ยังมีการ โกหกรายวัน และก็มีการใส่ร้ายไทยเรารายวันเหมือนเดิม แต่รอบนี้เนี่ยกองทัพของเราก็ตอบโต้เร็วนะครับ ตอบโต้แบบนี้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเขมรก็น่าจะมียุบเช่นเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนนี่แหละ เพราะการตรึงกำลัง การวางกับดักแบบนี้ มันเหมือนฝั่งไทยเราเป็นเป้านิ่ง แล้วเขมรก็พยายามเคลื่อนไหวกำลังรุกคืบอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ไทยเรามีการป้องกันจริง แต่ว่าเขมรมีการลอบกัดอยู่เรื่อยๆ มันก็อาจจะเป็นงานยากและก็เป็นอันตรายมากในการเข้าตีรอบที่ 2 ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยและก็ทหารไทยเราแนวหน้าทุกนายด้วย ยังเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่ายังไงไทยเราก็เอาอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีการส่งหน่วยทหาร BHQ มาก็ตาม แต่รอบนี้คงไม่ง่ายเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ก็รออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน เอาล่ะ ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย